สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอดมาทอดไข่ ใส่หอยแมงภู่นะคะไข่เป็ดด้วย ยายแอดก็จะมากินน้ำพริกนี่แหละค่ะ นี่จ้ะ ผักดองยายแอดเนี่ยเห็นบ่ พอยายแอดเฮ็ดงานอะไรยายแอดก็สิเตรียมไว้เวลายายแอดกินจังซี่ล่ะจ้ะมันสิง่ายๆเนาะ เดี๋ยวมาทอดกระดูกหมูใส่อัน ซีอิ๊ว กินข้าว ยามเฮ็ดงานแล้ว เราเตรียมไว้พร้อม มาเฮ็ดกินเองจ้ะ อยู่เมืองนอกเฮ็ดกินเองจ้ะ บ่มีร้านค้าคือบ้านเฮาจ้ะ เพราะว่าร้านค้าก็สั่งเขามันก็บ่ถูกใจกัน แต่ร้านอาหารจีนส่วนมากเนาะ ร้านอาหารไทยก็อยู่ไกลกันมันก็เลยบ่อันนั้นเฮาเก็บกินเองนี่แหละเพื่อนๆอยากกินหยังกินโลดเนี่ย เตรียมเอาไว้จ้ะยายแอดสิเตรียมไว้ของยายแอดอยากกินอิหยังแต่ละมื้อ ยายแอดสิเตรียมจ้ะ เพราะมันสิ บ่ต้องไปอิหยังมากมายเนาะเพื่อนๆเนี่ยยายแอดเตรียมของยายแอด หิวข้าว มื้อนี้ยายแอดอยากกิน ไข่จ้ะไข่ทอด มันก็ถาบ่ทันนอนไข่จ้ะไข่ ทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆนะยายแอดหุง ข้าวสวยในหุงประมาณ10 นาทีได้เรื่อง บอก มันสิหอม นี่จ้ะ ใส่เลย นี่จ้ะ ไข่ของยายแอด เตรียมไว้เลย เนี่ยจ้ะ ทอดไข่ใส่หอยแมงภู่เพื่อนๆ ทอดกรอบๆ กรอบๆเพื่อนๆจ้า หลังจากเฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดกินของที่เฮาพอใจกินเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆยายแอดก็มาทอดกระดูกหมูต่อ ตรงซี่โครงตรงซี่โครงมันเนาะตรง ซี่โครงหมูจ้ะ เนี่ย ไข่เป็ดทอดอัน หอยแมงภู่จ้ะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยจ้ะ ใส่ซอสมะเขือเทศ จ้ะ มันเฮ็ดงานแล้วมันก็หิวจ้ะเพื่อนๆ เช้าๆมาบ่ได้กินหยังเลยตื่นมา ก็เฮ็ดงานเลยจ้ะอยากนัดเขาเช้าก็เลย เหตุการณ์ก็เลยเป็นแบบนี้ เที่ยงจ้ะ เฮ็ดงานเจ้าของมันดีอยู่อย่างคือ เราบ่ย้านผู้ใดมาด่าเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ ซี่โครงหมู เดี๋ยวจะมากินกับข้าวเนาะมื้อนี้บ่มีผักจ้ะเพื่อนๆผักดองมีอยู่จ้ะผักดอง ผักดองยายแอด ที่ยายแอดเฮ็ดไว้แต่ เทื่อละคาบเฉพาะหมด กระปุกน้อยๆมาไว้ กินเทื่อละคาบ แซ่บๆกับยายแอดเด้อยามเลิกงาน กำลังเหลืองจ้ะ ไข่ไก่ยายแอดกินไปแล้วเนาะไข่เป็ดจ้ะ กินกับน้ำพริกจ้ะ กับข้าวยายแอดมาเนี่ย กับผักกระเทียมดองที่ยายแอดเฮ็ดละเอาไว้เป็นแพ็คๆกิน มื้อละคาบ ให้มันหมด ฝนตกรินจ้ะฝนตก ฝนตก เพื่อนๆฝนตก แซ่บๆด้วยเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆจ้า กระดูกหมูแยดซี่โครงหมูแยดกะ แล้วล่ะจ้ะเนี่ย ตาน่ากินบ่เพื่อนๆ เนี่ย ไข่ทอดใส่หอยแมงภู่จ้ะ ซี่โครงหมู แอดสิมาเหยาะใส่อัน น้ำซีอิ๊ว จ้ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาว เหยาะกินกับข้าวต้มแซ่บเลยนะ ยายแอดชอบกินกับข้าวต้ม แซ่บ แซ่บจ้ะ เนี่ยจ้ะ แอดสิมากินกับข้าวเนี่ยจ้ะ เพื่อน กับส้มผัก เนี่ยกับน้ำพริก เนี่ยไข่ไก่แล้วก็ซี่โครงหมู ซี่โครงหมู แซ่บๆ เด้อผู้ใดหิวข้าวกับยายแอด ฝนตกจ้ะอังกฤษอากาศบ่ดีเลยทั้งๆที่เป็น summer หน้าอุ่นเนาะปกติละ หน้านี้สิมีแดดออกไปเบิ่งดอกไม้ดอกไหลกันคือ ยายแอดถ่ายให้เบิ่งอะเนาะ แต่มันฝนตกเป็นอาทิตย์เลยแม่เพื่อนๆอากาศบ่ดี อากาศบ่ดีเลยจ้ะ เมื่อคำบอกเนาะพี่น้อง คอยว่าฟ้าฮ้องไห้เนาะ เพราะว่าคนติดไวรัส พากันล้มกันตายเนาะเพื่อนๆจ้า ก็หมดคำบอกแล้วเนาะเพื่อนๆหมดคำบอกคำว่าล่ะนะกระเทียมดองของยายแอด กระเทียมดองของยายแอดจ้ะ แซ่บๆกับยายแอดเด้อจ้า ขอให้ เพื่อนๆทุกคนขอให้ มีสติตั้งใจกันเนาะกับ ตั้งใจสู้ไปกับโลกเนาะเพื่อนๆเฮามีสติอิหยังก็ สิดีขึ้นละเพื่อนๆจ้า อิหยังมันเกิดก็ให้มันเกิดเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่ามันก็ เอารักษาเนื้อรักษาตัวก็บ่มีหยังหรอกจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็ฮู้อยู่ว่าบ่มีเงินใช้กันเนาะก็มันเป็นจั่งใดล่ะก็มันเป็นจั่งซี้แล้วเนาะ ก็ หมดคำเว้าจ้ะ หมดคำเว้าเนาะเพื่อนๆ หมดคำสิเว้านี่เด้อมากินซี่โครงกระดูกหมูกับยายแอดจ้ะ แซ่บๆกันจ้ะเพื่อนๆจ้า เนาะ ยายแอดขออวยพรให้ทุกคนโชคดีทุกคนอย่าให้มีเหตุภัยกันเกิดเนาะ ทุกคนจงมีแต่ความสุข ในยะตอนนี้ขอให้ทุกคน ก็ระมัดระวังไปไสมาไสก็ใส่มาสก์กันเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับตัวของเฮาเองเนาะ บ่ได้สำหรับกับผู้ใดกับคนในครอบครัวเฮาเนาะ ก็ ขอให้หมดไปโดยดีเนาะเพื่อนๆจ๋า แอดก็หมดคำเว้าแล้วก็สิบ่ฮู้จักสิเว้าจั่งใดเนาะเพื่อนๆ <laughs> ก็ ขอให้ทุกคนก็ รักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อเพื่อนๆจ๋า ผู้ใดอันเพื่อนๆที่มาเบิ่งยายแอดก็ถ้ายายแอดไปช้าแหน่ก็อย่าถิ่มยายแอดเด้อจ้า คือว่ายายแอดอัน เฮ็ดงานจ้ะ บางเทื่อก็เข้าไปช้าแหน่จักหน่อยบางเทื่อก็เข้าไปเร็วเนาะยายแอดสิเข้าไปเบิ่งกลางคืนนะ บางเทื่อยายแอดเบิ่งย้อนหลังเด้ออย่าเพิ่งเสียใจกับยายแอดเด้อเดี๋ยวว่า มาแล้วก็บ่เห็นกลับจ้ะกลับจ้ะยายแอดกลับจ้ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย